นะครับทุกท่านครับกวางกินะฮะวันนี้หลายท่านอาจจะคุ้นกันว่าเอ๊ะมาเจอตรงนี้น่าจะเป็นพี่นิวหนวดซะส่วนใหญ่ในทุกๆครั้งแต่ว่าวันนี้พี่นิวติดภารกิจนะครับเดี๋ยวมีงานเทปของวันหยุดนะฮะก็เลยขอทำหน้าที่วันนี้แทนนะครับกวางกินะฮะขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเข้าสู่ Exclusive Press Interview กับละครเรื่องลวงนะครับนี่สั้นๆแต่แซ่บเรื่องนี้นะฮะเป็นละครแนวดราม่าที่บอกเลยว่าเข้มข้นอีกเรื่องหนึ่งของช่อง 7HD ของเรานะครับที่สำคัญผลงานของการผลิตจากค่ายพีเตอร์ตะวันนะครับมงคลดีโปรดักชั่นผู้จัดชื่อนี้การันตีเลยคุณเติ้ลตะวันจารุจินดานะครับซึ่งเรื่องนี้เขาควบนั่งเก้าอี้นะฮะผู้กำกับด้วยเพราะฉะนั้นความแซ่บนะฮะเรื่องราวต่างๆที่เขาถ่ายทอดเข้มข้นแน่นอนในเรื่องนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ออกอากาศไปแล้ว1ตอนนะครับเป็นการเปิดเรื่องตอนแรกไปแล้วบอกเลยว่า เลิศเลยล่ะนะใครได้ดูเนี่ยเลิศเลยได้ดูใช่ไหมครับพี่ <laughs> ตาใสตาใสมาก นะฮะได้ดูหลายคนได้ดูนะฮะซึ่งหลายคนก็บอกว่าได้ดูแต่ว่าเป็นคำลวง <laughs> ไม่เป็นไรเพิ่งเริ่มตอนแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นดูไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องนี้บอกเลยว่าเปิดตัวมาก็จัดเต็มนะครับเดือดดราม่า แบบฉ่ำๆสนั่นโซเชียลกันไปเลยนะครับเรียกว่าเปิดเรื่องมาแบบมาเร็วมาแรงกันตั้งแต่การออกสตาร์ทเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรื่องลวงนะครับเราออกอากาศให้ได้ชมทุกวันพุธพฤหัสบดีนะฮะเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ใน 11 ประเทศ Southeast Asia นะฮะหลังจบละครที่ไทย 1 ชั่วโมงก็ดูต่อกันได้ทันทีเลยนะครับโดยคืนนี้ออกอากาศให้ชมเป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคืนนี้เจอนักแสดงวันนี้เจอนักแสดงเรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้เตรียมตัวกลับไปรับชม EP 2 กันต่อได้เลยนะครับดังนั้นเราไม่รอช้านะครับวันนี้ เราจะได้ต้อนรับนะครับทั้งผู้จัดและก็นักแสดงจากละครเรื่องลวงนะฮะขอเรียนเชิญนะครับพี่เติ้ลตะวันจารุจินดานะครับคุณยูโรยศวรรธน์ กานต์-ณัฐชาพี่แหม่ม-วิชุดาพี่เต้ นันทศัยครับ นี่นำทีมโดยผู้จัดผู้กำกับสุดหล่อของเราพี่เติ้ลตะวันฮะ ว้าว เรียนเชิญนะพี่เติ้ลฮะ และตามมาด้วยพระเอกสุดหล่อของเราคุณยูโร เป็นไงพี่เติ้ล แฟนคลับเขาแน่นๆหน่อยนะฮะ มาแล้วและตามมาด้วยนางเอกของเราครับคุณกานต์-ณัฐชา นี่ ใช่ไหมฮะ และพี่แหม่ม-วิชุดา ปิดท้ายด้วยพี่เต้ นันทศัย นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับเรียนเชิญครับ นี่เชิญครับพี่เต้ครับผม นี่เห็นไหมฮะมาลุคของความเซ็กซี่นิดนึงนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวช็อตแรกนะครับเราจะให้นักแสดงและก็ผู้ทรงคุณวุฒิถ่ายรูปร่วมกันก่อนเลยครับขอเรียนเชิญฮะ
เดี๋ยวขอขยับไปนิดนึงครับขอบคุณครับ
เปิดเรื่องมาแล้วกับตอนแรกนะครับ เรื่องลวงของเราเมื่อคืนนี้ นะฮะ
ลูกครับหนึ่งสอง ลูกครับ
แค่เปิดตอนแรกก็บอกเลยว่าโอ้โหเข้มข้นมากๆเมื่อคืนฮะดราม่ากัน ฉ่ำๆนะครับแล้วก็เดินเรื่องเร็วมากนะคุณนะเพราะฉะนั้น1 ชั่วโมงนะละคร on air รบกวนว่าอย่าลุกไปไหนนะเพราะว่าเรื่องมันจะดำเนินเร็วมากนะฮะแล้วก็เข้มข้นทุกฉากทุกตอนเลยทีเดียว นะครับ
ขอมือถือกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่
ปิดเพลงเถอะ
โอเคไหมครับ อันนี้จะเป็นช็อตแรกเป็นช็อตมาต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนกันก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราให้ถ่ายรูปกันอีกยาวๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวขอเชิญพี่เติ้ลอยู่กับกวางก่อนนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเดี๋ยวเรียนเชิญนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเชิญขึ้นมาพูดคุยกันข้างบนนะครับ